เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีความหวังดีของเราเนี่ยนะ มันกลับกลายเป็นเรื่องหนักอกหนักใจซะอย่างนั้น วันนี้เรามาลองฟังนิทานเก่าแก่สักเรื่องหนึ่งกันดีไหมครับ เป็นเรื่องที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจ แล้วก็ค่อยๆ วางภาระที่เรียกว่าความโกรธลงจากใจของเรา เอาละ มาครับ เรามาค่อยๆเดินทางไปพร้อม ๆ กันกับชายหนุ่มคนหนึ่งในเรื่องนี้ เขาเองก็กำลังตามหาความสงบในใจ เหมือนกับเราหลายๆ คนนั่นแหละครับ เรื่องมันเริ่มมาจากคำถามง่ายๆ แต่เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยเก็บมาคิด ว่า เอ๊ะทำไมนะ ทำไมความตั้งใจดีๆ ของเราบางทีคนอื่นกลับมองเป็นอีกอย่างไปได้ ในเรื่องนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าก้าน ก้านเนี่ยนะ เป็นคนขยันขันแข็งมากเลยล่ะทำงานไม่เคยเกี่ยง แต่ก็นั่นแหละครับ เขามีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคนใจร้อน โกรธง่าย แล้วก็พูดจาตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซากอะนะครับ ผลก็คือชาวบ้านเขาก็เลยมองว่าก้านเป็นคนก้าวร้าว ไม่น่าคบหา ไอ้สิ่งนี้แหละ ที่มันค่อยๆ สร้างกำแพงขึ้นมาในใจของก้านทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจเขาเลย มันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน พอความทุกข์มันถมทับอยู่ในใจจนมองไม่เห็นทางออก ก้านก็เลยตัดสินใจ เอาล่ะ ต้องไปหาใครสักคนช่วยชี้แนะ เขาเลยออกเดินทางขึ้นไปบนภูเขา ไปหาพระภิกษุชราที่ผู้คนนับถือว่าท่านมีปัญญา ซึ่งมันก็คล้ายๆกับชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะครับ เวลาที่มืดแปดด้านเราก็มักจะมองหาแสงสว่าง มองหาใครสักคนที่จะให้คำตอบกับเราได้ พอไปถึงวัดบนเขานะครับ พระภิกษุชราท่านก็ออกมาต้อนรับ แต่ท่านไม่ได้พูดสอนอะไรยืดยาวเลยนะ ท่านทำเพียงแค่หยิบก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วก็ยื่นให้กับก้าน พร้อมกับบอกสั้นๆว่ากำมันไว้ให้แน่นๆ แค่นั้นเลยครับ การกระทำที่ดูแสนจะธรรมดานี่แหละกำลังจะกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของก้าน แล้วก้านก็กำหินก้อนนั้นไว้ กำแน่นเลย ผ่านไปสักพัก แขนของเขาก็เริ่มล้า เริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของหินที่มันถ่วงแขนเขาไว้ ในตอนนั้นเอง พระภิกษุชราก็พูดขึ้นมาเบาๆ แต่ก้องกังวานในใจเลยแหละครับ ท่านบอกว่า ความโกรธก็เหมือนก้อนหินนี้เอง ยิ่งกำไว้ก็ยิ่งหนักใจ โอ้โห เป็นคำพูดที่เชื่อมโยงความรู้สึกทางกาย กับความรู้สึกในใจได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ บทเรียนแรกที่ก้านได้รับในวันนั้นก็คือ ความโกรธเนี่ยมันไม่ใช่เกราะที่มาป้องกันตัวเราหรอกนะ ตรงกันข้ามเลย มันคือภาระที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็แบกมันไว้เอง แล้วคนที่เจ็บปวดที่สุดจากภาระก้อนนี้ ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นตัวเราเองนี่แหละครับ พอก้านได้ยินอย่างนั้น เขาก็ค่อยๆ คลายมือออก ปล่อยก้อนหินร่วงลงสู่พื้น โห ความรู้สึกเบาสบายมันแล่นไปทั่วแขนทั่วใจเลยแหละครับ แต่บทเรียนยังไม่หมดแค่นั้นนะ พระภิกษุท่านก็เดินนำก้านไปที่สระน้ำเล็กๆ ที่นิ่งสงบ เพื่อจะให้บทเรียนบทต่อไป ท่านชี้ไปที่ผืนน้ำแล้วก็สอนว่า จิตใจของคนเราก็เหมือนผืนน้ำนี่แหละ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่ใจเราวุ่นวายเต็มไปด้วยความโกรธ มันก็เหมือนน้ำที่โดนลมพัดจนเป็นริ้วคลื่นขุ่นมัวไปหมด เรามองไม่เห็นหรอกว่าใต้น้ำมีอะไร แต่พอใจเราสงบเหมือนน้ำที่นิ่งสนิท เราก็จะมองเห็นทุกอย่างได้ทะลุปรุโปร่งเลย เห็นความจริง เห็นหนทางที่ควรจะเดินต่อไป ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ พอปัญญาบังเกิด เหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในใจที่เคยมืดมิด ก้านก็รู้สึกได้เลยครับว่าตัวเองเปลี่ยนไป ภาระหนักอึ้งที่เคยแบกไว้ มันหายไปแล้ว ตอนนี้หัวใจของเขาเบาสบาย พร้อมแล้วที่จะกลับหมู่บ้าน แต่เป็นการกลับไปแบบคนใหม่ที่มีหัวใจดวงใหม่ แต่การเข้าใจอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำก้านกลับมาแล้วเขาไม่ได้แค่คิด แต่เขาเปลี่ยนการกระทำของตัวเองเลยด้วยวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อ คือพอรู้สึกโกรธปุ๊บ เขาจะหยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็คิด คิดก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเสมอ แค่นี้เองครับ ใช้สติมาเป็นนายของอารมณ์ แล้วผลที่ตามมาน่ะล่ะครับ โอ้โห มันดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลย ความสัมพันธ์ของก้านกับชาวบ้านค่อยๆ ดีขึ้น พอตัวเขาเปลี่ยน คนรอบข้างเขาก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น เขารู้สึกได้ถึงความอ่อนโยน ความใจเย็น แล้วก็กล้าที่จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาทักทายก้านมากขึ้น กำแพงในใจมันทลายลงแล้วล่ะครับ ท้ายที่สุดก้านก็ได้เข้าใจบทเรียนทั้งหมดอย่างถ่องแท้เลยว่า ความโกรธเนี่ยมันก็เหมือนกับไฟ ที่น่ากลัวก็คือไฟกองนี้มันไม่ได้เผาคนอื่นก่อน แต่มันเผาใจของคนที่ถือมันไว้นี่แหละเป็นคนแรก แต่ในเมื่อมีไฟ มันก็ต้องมีวิธีดับไฟใช่ไหมครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่งดงามที่สุดของนิทานเรื่องนี้ครับ วิธีที่จะดับไฟแห่งความโกรธได้ก็คือการใช้ความเมตตา ความเมตตานี่แหละครับ ที่เปรียบเหมือนกับสายลมเย็นๆ ที่พัดมาช่วยดับไฟในใจที่กำลังลุกโชน ให้กลับมาสงบร่มเย็นได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะจบเรื่องเล่าในวันนี้อยากจะฝากคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันสักนิดนะครับว่า ในใจของเราตอนนี้มีก้อนหินก้อนไหนที่เรายังกำมันไว้แน่นอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจ หรือความทุกข์ใดๆก็ตาม และบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะครับ ที่เราจะค่อยๆ ค่อยๆ คลายมือออก แล้วก็ปล่อยมันวางลง